วัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็โอ้ทุกคนสวัสดีครับนะสวัสดีนะคะพี่ๆน้องทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ แล้วก็น้องนุ่นดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เราจะให้น้องนุ่นพาไปทัวร์คอกวัวนะ ว่าคอกวัวอะไรนะ ไปครับไปชมกันนะครับ
รอบที่แล้วมาก็ทัวร์แล้วอ่ะ
รอบที่แล้วมาก็ทัวร์แล้ว รอบนี้ก็มาต้อง
เฮ้ยทำไมสีมันออกแสง
ขาวแบบออร่าเนาะ นุ่นยังสวยเลย
ใช่ เราทากันแดด เราจะเข้าจะ
เราจะเข้าทางข้างๆบ้านเขาเอาเหอะ
เอ้ย ออกมาอีกแล้ว
วี ทักทายเหมือนแบบนักเลงอ่ะเฮ้ยคุณอา วีอันนี้เราก็จะมาเดินสำรวจคอกน้องวัวกับน้องควายเฉยๆนะครับ แล้วเราก็จะไป
ไม่ไหว
<laughs> นี่แล้วก็เดินตามเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าของบ้าน กวักมือเรียกด้วยฮะนักเลงอ่ะ <laughs> วี
รีวิวตอนที่พี่มาตอนนั้นเราสร้างเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วแต่ยังไม่เอาวัวลง
เสร็จแล้วใช่ไหม ใช่เหรอ
ใช่ตอนนั้นกำลังใหม่ๆเพิ่งเปิดน้ำใส่อ่าง
เออ
อาบน้ำของน้องครวยนะ
เออใช่ตอนนั้น
วีทำไมลงให้
มันนอนเหมือนตายเลยอะดูมันนอนสิ
แอะ คือว่ะจริงเหมือนควายตายเลย คือว่ะโอ้
เมื่อวานเราก็มา โกยขี้ควายออก
เมื่อวานก็กลัวขี้ควายออก
เนื่องจากว่าแบบฝนตกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยน้ำมันจะล้นบ่อแล้วควายเหมือนควายมันลงไปนอนเยอะแล้วมันก็ทะลักออกมา
โอ้สุดยอด โอ้
คอกขิงของเรานะคะตอนนี้คือ
ขอบคุณ
มันกินหมดแล้วอ่ะ
กินหมดแล้ว
ใช่ เราต้องใส่ให้มันอีกตอน 4:30
4:30 นะคะ
ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะเราให้มันกินกากข้าวโพดแสงมาทางนี้ไหม
พูด อ่ะโอเคมีการเอาเสียงเลย
เอานี่ไงเราให้มันกินกากข้าวโพดนะคะทุกคนแล้วก็
แล้วก็
อะไรวะ หัวอาหารนะคะอันนี้จะเป็นหัวอาหารของเรานะคะ
หัวอาหาร ซื้อมาจากบาทซื้อจากบาท
อันนี้ไม่รู้ค่ะถ้าอยากรู้ต้องถามพ่อนะคะเราให้หัวอาหารเนี่ย มื้อละ4 ครุครุนี่
ครูนี่ป๊าดอย่างใหญ่เลยทุกคนเป่าด้วยโอ้
เช้า4 ครุเย็น4 ครุก็ตกวันละประมาณสัก2 กระสอบนิดๆนะวันหนึ่ง
ใหญ่อยู่นะ
แล้วก็กากข้าวโพดก็มื้อละ ประมาณสัก15 16 17
15 16 17
ประมาณนี้แหละ17 18 กระสอบ ต่อมื้อนะคะถ้าวันหนึ่งก็ตกไปประมาณสัก30เกือบ40 กระสอบนะคะ วันหนึ่ง
เยอะอยู่เยอะอยู่
200 กระสอบ200 กว่ากระสอบเราใส่ได้1 อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
ก็ ใช่ ตกไปถ้าขุนก็ตกไปประมาณเป็นพันกระสอบนะคะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
กากข้าวโพดใช่ไหมเดี๋ยวจะแกะให้ดู
ใช่ พี่ไม่เคยเห็นอ่ะ คำถามงูอีกแล้วไม่เคยเห็น ขอลองดูหน่อยครับ นี่น้องนุ่นก็แกะให้เราดูนะครับ
มันไม่ได้หนักนะ ผู้หญิงแบบเราก็ทำงานได้ค่ะ
เป็นผู้หญิงอ๋อ
มันจะมีถุงข้างใน นี้
เสียงน้องงัวว้าว
อันนี้เขาสับมาแล้วเขาบดมาแล้ว
มอง กลับมาแล้ว
มันก็จะหมักอย่างนี้
อืม กากหอมดีอยู่นะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
มันไม่ได้ อ๋อเมื่อกี้พี่ไม่ได้กินนี่ว่ะพี่ได้กินค่อยกิน ได้กินเหมือนแบบ กินยังไงไม่รู้อะ
ตัวนี้แหละ
กินเหมือนอาหารโอเค ครับทุกคน
จะแบบ เราต้องมัดเอาไว้นะ
กระสอบละกี่บาทเนี่ยไปซื้อมา
20 กว่า
20 กว่าบาทเนาะ
ช่วงนี้ข้าวโพดน่าจะถูกนะ
ช่วงข้าวโพดถูกใช่ใช่ช่วงนี้ข้าวโพดถูก ป๊าด
อันนี้เราเพิ่งลงไป
นุ่นมันตื่นแล้ว
500 กระสอบ
นุ่นไอตัวนั้นมันตื่นแล้ว
มันลงไปนอนเมื่อเช้า ก็ เราต้องมีสระน้ำให้มันด้วย
มีสระน้ำ
เป็นควาย ควายมันชอบนอนน้ำใช่ไหม
พาไปดูสระน้ำบรรยากาศหลังอู้งามอ่ะ จริงๆได้กินเขาอ่ะหอม
เราจะมีที่ให้มันกินน้ำแค่ที่เดียวตรงนี้นะ แต่เราจะล้างถังตอนเช้า ทุกๆเช้านะ เราจะล้างถัง
ทุกเช้าเลย
ควายมันก็จะขี้ในนี้แหละ บางครั้งมันก็ขี้บนนี้ เราต้องมีสระให้มันด้วย แล้วก็มีที่ปล่อยน้ำ
ให้มัน
ปล่อยสระจากเนี่ยลงทุ่งนา
ลงทุ่งนา
แล้วเราก็สูบใส่รถดำไปเทนาเอง
อ๋อโอเค
อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำ เราเปิดน้ำใส่ถังนี้ไว้ ถ้ามันหมดเราก็เปิดใส่อีก เราค่อยเปิดลงนี่
ไม่ค่อยเออว่ากล้องพี่มันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอก
บอก
เออใช่เสียงมันจะได้ยินเสียงเบา
ไอโฟนแบบนี้แหละ
ๆใช่เป็นแบบนี้ เบาไปดูน้อง
พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะทำเพิ่มอีก
น้องบราวนี่ อ๋อเดี๋ยวพ่อจะทำเพิ่มอีก
ก็อาจจะ ทำตรงนี้
ตรงไหน
นี่
ตรงนี้อีก
ไม่ก็ถมดินเพิ่มก็เนี่ยล็อกนี้แหละ
อ๋อ
อันนี้ก็หัวอาหารเหมือนกัน
หัวอาหารเหมือนกัน
สต็อกเอาไว้
ทัก
อันนี้ของพี่โบ กากข้าวโพดของพี่โบ
บิโบ
4 ตัว
กี่ตัว อันนี้ของน้องนุ่น
ของเราเอง หิวไหม
อืมอยู่ไหม
หอมหน่อย
<laughs> เดี๋ยวหอมจริงๆนั่นน่ะ
หอมก่อนถึงจะให้กิน หอมก่อนเหยียบ เขาตัวนี้ไม่ให้จับ
ตัวนั้นน่ะ
เราจะอดไปด้วยกัน
เราจะอด
เดี๋ยวถึงสุดท้ายนะลูก
ถุงสุดท้ายแล้วนะลูกเดี๋ยวมันมาแล้วตัวนี้มาแล้ว อ่ะ นี่นะครับ
พ่อมาแล้ว
ขอกอ้าวพ่อมาทำไมเนี่ย พ่อมาทำไม
ไหนกินอะไร วัวหายเด้อเจ๊นะ
เออ
ออกมาทำไมอีกวะ
พ่อมาแล้วพ่อมาอีกเหรอ
มันออกมาอีกแล้ว
มันป่วน พ่อไปไหนจ๊ะ
พ่อจะมาดูอีกเที่ยวหนึ่งรอบหนึ่ง
โอ้ถ่ายคลิป นี่วันนี้พ่อก็จะ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว นั่นเห็นไหมเขาอยากถ่ายคลิปลงนู่น มาแค่พ่อไม่พอเนาะนู่นหอบร้านมาต่อย
ขายคอกนี้ขายยกคอก
ห้องไหนคะ
เจ้าของไม่อยู่เลยขโมยขายวัวก่อน
ของพี่นันเหรอไอของนันเหรอ
ของพี่นิก
ของพี่นิก
ขายค่ะ
พี่นิกนุ่นมันจะขายควายพี่ขายวัวพี่แล้วเด้อ ถ้าเกิดพี่อะไรมา มันจะขายจริงๆเลยอ่ะ
คนสั่งก็ได้เลย อันนี้ลูกวัวเสียนี้
น่ะไปถามพ่อเลย
ไปเลย ป้าไม่มาใจป้ามาอีกรอบ จะดูลูกเรา ลูกเราหอมแก้มเรา
ไป ไหนหอมแก้มไหม
อยากกินไหม กินหอมแก้มมาก่อนนะ
หอมแก้มหนูหน่อย หอมแก้มหนูหน่อยนั่น นั่น
หอม
หอมหนูหน่อย เร็วเดี๋ยวหนูให้กิน
จะกินไหมถ้าไม่กินไม่
เลิกถ่ายไปให้
มาจะไปขายไปให้
ถ่ายไปให้พี่เบลดูได้
น่ะ
ลุงไปดู
ทำไมฮึ
ทำไมหอมหนูหน่อย <laughs> น่ะมาถ่ายพ่อหนูมานะ
ไปเร็วไปถามข้อมูลค่ะ
ไปถามข้อมูลแล้วโอ้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถามข้อมูลแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะพูดอย่างไรนะครับโอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะถ้าเกิดว่าพูดผิดหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะสามารถทักถามไม่ใช่ทักถามพูดผิดสามารถคอมเมนต์ที่ชมกันได้เนาะค่ะเนาะ